สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับในคลิปที่แล้ว เราได้เรียนถึงฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B วันนี้เราจะมาตรวจสอบฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B เมื่อพิจารณาจากกราฟกันค่ะ พร้อมแล้วก็มาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ หลังจากนักเรียนเรียนคลิปวิดีโอนี้แล้ว นักเรียนสามารถตรวจสอบว่าฟังก์ชันที่กำหนดให้เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B หรือไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B จากกราฟได้ และสามารถตรวจสอบว่าฟังก์ชันที่กำหนดให้เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดได้ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทบทวนกันก่อนนะคะ ฟังก์ชันคือความสัมพันธ์ซึ่งคู่อันดับสองคู่อันดับใดๆของความสัมพันธ์นั้น ถ้ามีสมาชิกตัวหน้าเหมือนกันแล้ว สมาชิกตัวหลังต้องเหมือนกัน f เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ก็ต่อเมื่อ f เป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซต A และ range เป็นสับเซตของเซต B f เป็นฟังก์ชันจาก A ไปทั่วถึง B ก็ต่อเมื่อ f เป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซต A และ range เป็นเซต B f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B ก็ต่อเมื่อ f เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ซึ่งสำหรับ เอ็กซ์ หนึ่ง และ เอ็กซ์ สอง ใดๆ ในเซต A ถ้า f เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ f เอ็กซ์ สอง แล้ว เอ็กซ์ หนึ่ง ก็จะเท่ากับ เอ็กซ์ สอง เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ จงตรวจสอบฟังก์ชันที่กำหนดให้ต่อไปนี้ เป็นฟังก์ชันจากเซตของจำนวนจริงไปทั่วถึงเซตของจำนวนจริง และเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจากเซตของจำนวนจริงไปเซตของจำนวนจริงหรือไม่ ในที่นี้ครูมีมาให้สองข้อนะคะ เราไปดูกันทีละข้อค่ะ ข้อหนึ่ง กำหนดให้ f(x) เท่ากับสองลบ x สำหรับวิธีทำนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าถ้าจะตรวจสอบว่าฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันจากเซตของจำนวนจริงไปทั่วถึงเซตของจำนวนจริงหรือไม่ จะเริ่มต้นอย่างไร เราเริ่มต้นกันที่บทนิยาม f เป็นฟังก์ชันจาก A ไปทั่วถึง B ก็ต่อเมื่อ f เป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซต A และ range เป็นเซต B จากที่โจทย์กำหนดให้ f(x) เท่ากับสองลบ x จะเห็นว่าฟังก์ชัน f นิยามที่ทุกค่าของ x ที่เป็นจำนวนจริง นั่นคือโดเมนของฟังก์ชัน f เป็นเซตของจำนวนจริง ให้ y เท่ากับสองลบ x จะได้ว่า x เท่ากับสองลบ y ซึ่งจะเห็นว่าไม่ว่าแทน y ด้วยจำนวนจริงใด ก็จะสามารถหา x ที่คู่กับ y ได้เสมอ นั่นคือ range ของฟังก์ชัน f เป็นเซตของจำนวนจริง ดังนั้นจากบทนิยาม f เป็นฟังก์ชันจากเซตของจำนวนจริง ไปทั่วถึงเซตของจำนวนจริง
ต่อไปเราจะตรวจสอบว่าฟังก์ชันที่กำหนดให้เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจากเซตของจำนวนจริงไปเซตของจำนวนจริงหรือไม่ จากบทนิยาม f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก a ไป b ก็ต่อเมื่อ f เป็นฟังก์ชันจาก a ไป b ซึ่งสำหรับ x หนึ่งและ x สอง ใดๆในเซต A ถ้า f x หนึ่งเท่ากับ f x สอง แล้ว x หนึ่งเท่ากับ x สอง เราจะพิจารณาจากฟังก์ชัน f(x) เท่ากับสองลบ x จะได้ว่าโดเมนของฟังก์ชัน f เป็นเซตของจำนวนจริง และ range ของฟังก์ชัน f ก็เป็นเซตของจำนวนจริงด้วย ดังนั้น f เป็นฟังก์ชันจากเซตของจำนวนจริงไปเซตของจำนวนจริง และเมื่อเราให้ x หนึ่งและ x สอง เป็นจำนวนจริงใดๆ สมมุติให้ f x หนึ่งเท่ากับ f x สอง เราแทนค่าลงไปในฟังก์ชันที่กำหนดให้ จะได้ว่า สอง ลบด้วย x หนึ่ง เท่ากับ สอง ลบด้วย x สอง ดังนั้นก็จะได้ว่า x หนึ่ง เท่ากับ x สอง นั่นคือถ้า f x หนึ่ง เท่ากับ f x สอง แล้ว x หนึ่ง เท่ากับ x สอง ดังนั้นจากบทนิยาม f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจากเซตของจำนวนจริงไปเซตของจำนวนจริง
เรามาดูต่อกันที่ข้อสองนะคะ กำหนดฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่ง เริ่มต้นเราจะตรวจสอบว่า f(x) นี้เป็นฟังก์ชันจากเซตของจำนวนจริงไปทั่วถึงเซตของจำนวนจริงหรือไม่ โดยพิจารณาจากบทนิยาม f เป็นฟังก์ชันจาก a ไปทั่วถึง b ก็ต่อเมื่อ f เป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซต A และ range เป็นเซต B จาก f(x) เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่ง จะเห็นว่าฟังก์ชัน f นิยามที่ทุกค่าของ x ที่เป็นจำนวนจริง นั่นคือ โดเมนของฟังก์ชัน f เป็นเซตของจำนวนจริง ให้ y เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง x บวก หนึ่ง ซึ่งเท่ากับ x บวก หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง จะได้ว่า x เท่ากับ ลบหนึ่ง บวกลบ รากที่สองที่เป็นบวกของ y ซึ่งจะเห็นว่าเมื่อแทน y ด้วยจำนวนจริงบวก หรือ ศูนย์ จะสามารถหา x ที่คู่กับ y ได้เสมอ นั่นคือ range ของฟังก์ชัน f เท่ากับเซตของ y ที่เป็นจำนวนจริง และมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ สามารถเขียนในรูปช่วงได้เป็นช่วงปิด ศูนย์ ถึงเปิดอนันต์ ดังนั้นจากบทนิยาม f ไม่เป็นฟังก์ชันจากเซตของจำนวนจริงไปทั่วถึงเซตของจำนวนจริงค่ะ
จากนั้นจะตรวจสอบว่าฟังก์ชันที่กำหนดให้เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจากเซตของจำนวนจริงไปเซตของจำนวนจริงหรือไม่ จากบทนิยามการพิจารณาว่า f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B เราจะต้องพิจารณาสองส่วนนะคะ ส่วนแรกคือ f เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B และส่วนที่สองคือสำหรับ x หนึ่ง และ x สอง ใดๆในเซต A ถ้า f x หนึ่ง เท่ากับ f x สอง แล้ว x หนึ่ง เท่ากับ x สอง ในที่นี้จะขอแสดงส่วนที่สองก่อนนะคะ ให้ x หนึ่ง และ x สอง เป็นจำนวนจริงใดๆ สมมุติให้ f x หนึ่ง เท่ากับ f x สอง เมื่อแทนค่าในฟังก์ชันที่กำหนดให้จะได้ว่า x หนึ่ง กำลังสอง บวก สอง x หนึ่ง บวก หนึ่ง เท่ากับ x สอง กำลังสอง บวก สอง x สอง บวก หนึ่ง จะได้ว่า x หนึ่ง กำลังสอง ลบ x สอง กำลังสอง บวก สอง x หนึ่ง ลบ สอง x สอง เท่ากับ ศูนย์ จากนั้นพิจารณาโดยใช้สมบัติการแจกแจง และการแยกตัวประกอบ จัดรูปนะคะ ให้สองพจน์แรกเป็นกลุ่มแรก และสองพจน์หลังก็เป็นกลุ่มหลัง ก็จะสามารถแยกตัวประกอบออกมาได้ สองพจน์แรก หรือกลุ่มแรกแยกได้เป็นผลคูณของ x หนึ่ง ลบ x สอง คูณกับ x หนึ่ง บวก x สอง และสองพจน์ท้ายหรือกลุ่มหลัง ก็จะแยกตัวประกอบออกมาได้เป็น สอง คูณด้วย x หนึ่ง ลบ x สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์ จากนั้นมีตัวประกอบร่วม x หนึ่ง ลบ x สอง จึงจัดรูปได้ว่า x หนึ่ง ลบ x สอง คูณกับ x หนึ่ง บวก x สอง บวกด้วยสอง เมื่อพิจารณาแล้วพบว่าจำนวนทั้งสองคูณกันแล้วมีค่าเท่ากับศูนย์แสดงว่าจำนวนแรกอาจจะเป็นศูนย์หรือจำนวนหลังอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้นะคะ จากจำนวนแรกเป็นศูนย์ x หนึ่ง ลบ x สอง เท่ากับศูนย์แสดงว่าเราจะได้ว่า x หนึ่ง เท่ากับ x สอง หรืออาจจะเป็นจำนวนหลังเท่ากับศูนย์เราก็จะได้ว่า x หนึ่ง เท่ากับลบ x สอง ลบสอง ให้นักเรียนสังเกตที่จำนวนหลังนะคะ เราจะได้ว่ามี x หนึ่ง ที่ไม่เท่ากับ x สอง ด้วยนะคะ ดังนั้นจากบทนิยาม f ไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจากเซตของจำนวนจริงไปเซตของจำนวนจริงค่ะ การตรวจสอบการเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจากกราฟทำได้โดยลากเส้นขนานกับแกน x ตัดกราฟของฟังก์ชันนั้น ฟังก์ชัน f จะเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งก็ต่อเมื่อ เส้นขนานกับแกน x ทุกเส้นตัดกราฟของฟังก์ชัน f ไม่เกินหนึ่งจุด ฟังก์ชัน f จะไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งก็ต่อเมื่อมีเส้นขนานกับแกน x อย่างน้อยหนึ่งเส้นตัดกราฟของฟังก์ชัน f มากกว่าหนึ่งจุด พิจารณากราฟของ f(x) เท่ากับสองลบ x เมื่อลากเส้นตรงขนานกับแกน x จะพบว่าเส้นตรงทุกเส้นตัดกับกราฟของ f เพียงจุดเดียว ดังนั้น f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง ถ้า f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งและเป็นฟังก์ชันทั่วถึง จะกล่าวว่า f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไปทั่วถึง B เขียนแทนได้ด้วยสัญลักษณ์ดังนี้นะคะ จากตัวอย่างก่อนหน้านี้นะคะ ข้อหนึ่ง f(x) เท่ากับสองลบ x จะได้ว่า f เป็นฟังก์ชันจากเซตของจำนวนจริงไปทั่วถึงเซตของจำนวนจริง และ f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจากเซตของจำนวนจริงไปเซตของจำนวนจริง จะกล่าวว่า f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจากเซตของจำนวนจริงไปทั่วถึงเซตของจำนวนจริง ซึ่งเขียนแทนได้ด้วยสัญลักษณ์ดังนี้นะคะ และข้อสอง f(x) เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่ง จะได้ว่า f ไม่เป็นฟังก์ชันจากเซตของจำนวนจริงไปทั่วถึงเซตของจำนวนจริง และ f ไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจากเซตของจำนวนจริงไปเซตของจำนวนจริง จะกล่าวว่า f ไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจากเซตของจำนวนจริงไปทั่วถึงเซตของจำนวนจริงค่ะ ฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันลด บทนิยาม ให้ f เป็นฟังก์ชันซึ่งมีโดเมนและ range เป็นสับเซตของเซตของจำนวนจริง และ A เป็นสับเซตของโดเมน หนึ่ง f เป็นฟังก์ชันเพิ่มบนเซต A ก็ต่อเมื่อสำหรับ x หนึ่ง และ x สอง ใดๆในเซต A ถ้า x หนึ่ง น้อยกว่า x สอง แล้ว f x หนึ่ง น้อยกว่า f x สอง สอง f เป็นฟังก์ชันลดบนเซต A ก็ต่อเมื่อสำหรับ x หนึ่ง และ x สอง ใดๆในเซต A ถ้า x หนึ่ง น้อยกว่า x สอง แล้ว f x หนึ่ง มากกว่า f x สอง พิจารณารูปกราฟของฟังก์ชันเพิ่มนะคะ จากกราฟจะพบว่าถ้า x หนึ่ง น้อยกว่า x สอง แล้ว f x หนึ่ง จะน้อยกว่า f x สอง ด้วย จะพบว่าถ้าเราลากตามเส้นกราฟจากซ้ายไปขวา เส้นกราฟจะสูงขึ้น และรูปกราฟของฟังก์ชันลดค่ะ ถ้า x หนึ่ง น้อยกว่า x สอง แล้ว f x หนึ่ง จะมากกว่า f x สอง ค่ะ จะพบว่าถ้าเราลากตามเส้นกราฟจากซ้ายไปขวา เส้นกราฟจะต่ำลง ในกรณีที่ f เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดบนโดเมน จะกล่าวว่า f เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดตามลำดับ มาดูตัวอย่างค่ะ ให้ f เป็นฟังก์ชันที่มีกราฟดังรูป จงระบุช่วงที่ f เป็นฟังก์ชันเพิ่ม และช่วงที่ f เป็นฟังก์ชันลด จากบทนิยาม f เป็นฟังก์ชันเพิ่มบนเซต A ก็ต่อเมื่อสำหรับ x หนึ่ง และ x สอง ใดๆในเซต A ถ้า x หนึ่ง น้อยกว่า x สอง แล้ว f x หนึ่ง น้อยกว่า f x สอง ด้วย f เป็นฟังก์ชันลดบนเซต A ก็ต่อเมื่อสำหรับ x หนึ่ง และ x สอง ใดๆในเซต A ถ้า x หนึ่ง น้อยกว่า x สอง แล้ว f x หนึ่ง จะมากกว่า f x สอง เมื่อพิจารณาจากกราฟจะพบว่าฟังก์ชัน f จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วงเปิดลบอนันต์ถึงปิดลบสี่และบนช่วงปิดศูนย์ เจ็ด เนื่องจากในรูปกราฟ ถ้าเราพิจารณาโดยลากตามเส้นกราฟจากซ้ายไปขวาทั้งสองช่วงที่กล่าวถึง เส้นกราฟจะสูงขึ้น และฟังก์ชัน f จะเป็นฟังก์ชันลดบนช่วง ปิดลบสี่ ศูนย์ และบนช่วง ปิดเจ็ด ถึงเปิดอนันต์ เนื่องจากในรูปกราฟ เมื่อเราพิจารณาจากซ้ายไปขวาแล้วเราลากตามเส้นกราฟจะพบว่าเส้นกราฟในทั้งสองช่วงจะต่ำลง
ตัวอย่างถัดไปค่ะ จงพิจารณาว่าฟังก์ชันต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดบนเซตที่กำหนดให้ ในที่นี้ครูมีมาให้สองข้อนะคะ มาดูทีละข้อกันนะคะ
ข้อ หนึ่ง กำหนดฟังก์ชันคือ f(x) เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบ สอง โดยให้ตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดบนเซตของจำนวนจริง เริ่มต้นให้ x หนึ่ง และ x สอง เป็นจำนวนจริงใดๆ ซึ่ง x หนึ่ง น้อยกว่า x สอง จากนั้นจัดรูปให้อยู่ในรูปของ f(x) เริ่มต้นเราก็นำ สาม คูณตลอด จะได้ว่า สาม เอ็กซ์ หนึ่ง น้อยกว่า สาม เอ็กซ์ สอง จากนั้นบวกด้วยลบสองทั้งสองข้างของอสมการ จะได้ว่า สาม เอ็กซ์ หนึ่ง ลบสอง น้อยกว่า สาม เอ็กซ์ สอง ลบสอง นั่นคือ f x หนึ่ง น้อยกว่า f x สอง เมื่อพิจารณาจากบทนิยามของฟังก์ชันเพิ่มแล้ว ดังนั้น f เป็นฟังก์ชันเพิ่มบนเซตของจำนวนจริง ข้อ สอง hx เท่ากับ สอง ส่วน x พิจารณาว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด บนช่วงเปิดลบอนันต์ ศูนย์ ให้ x หนึ่ง และ x สอง เป็นจำนวนจริงใดๆ บนช่วงเปิดลบอนันต์ ศูนย์ ซึ่ง x หนึ่ง น้อยกว่า x สอง จะได้ว่าเมื่อนำสองคูณตลอด สอง เอ็กซ์ หนึ่ง จะมีค่าน้อยกว่า สอง เอ็กซ์ สอง และจากที่เราทราบว่า x หนึ่ง และ x สอง ต้องมีค่าเป็นจำนวนลบ ดังนั้นผลคูณของ x หนึ่ง และ x สอง ต้องมีค่ามากกว่า ศูนย์ หรือเป็นบวกนั่นเอง เมื่อนำหนึ่งส่วนด้วย x หนึ่ง คูณ x สอง คูณทั้งสองข้างของอสมการ จะได้ว่า สอง เอ็กซ์ หนึ่ง ส่วนด้วย x หนึ่ง คูณ x สอง น้อยกว่า สอง เอ็กซ์ สอง ส่วนด้วย x หนึ่ง คูณ x สอง จากนั้นจัดรูป จะได้ว่า สอง ส่วน x สอง น้อยกว่า สอง ส่วน x หนึ่ง หรือ สอง ส่วน x หนึ่ง มากกว่า สอง ส่วน x สอง นั่นคือ h x หนึ่ง มีค่ามากกว่า h x สอง เมื่อพิจารณาจากบทนิยามของฟังก์ชันลด จะได้ว่า h เป็นฟังก์ชันลด บนช่วง เปิด ลบอนันต์ ศูนย์ สิ่งที่ได้เรียนรู้ สามารถตรวจสอบว่าฟังก์ชันที่กำหนดให้เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B หรือไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B จากกราฟ ทำได้โดยลากเส้นขนานกับแกน x ตัดกราฟของฟังก์ชันนั้น ฟังก์ชัน f จะเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งก็ต่อเมื่อ เส้นขนานกับแกน x ทุกเส้นตัดกราฟของฟังก์ชัน f ไม่เกินหนึ่งจุด ฟังก์ชัน f จะไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งก็ต่อเมื่อ มีเส้นขนานกับแกน x อย่างน้อยหนึ่งเส้น ตัดกราฟของฟังก์ชัน f มากกว่าหนึ่งจุด และสามารถตรวจสอบว่า ฟังก์ชันที่กำหนดให้เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด จากบทนิยามให้ f เป็นฟังก์ชันซึ่งมีโดเมนและ range เป็นสับเซตของเซตของจำนวนจริง และ A เป็นสับเซตของโดเมน หนึ่ง f เป็นฟังก์ชันเพิ่มบนเซต A ก็ต่อเมื่อสำหรับ x หนึ่ง และ x สอง ใดๆในเซต A ถ้า x หนึ่ง น้อยกว่า x สอง แล้ว f x หนึ่ง น้อยกว่า f x สอง สอง f เป็นฟังก์ชันลดบนเซต A ก็ต่อเมื่อสำหรับ x หนึ่ง และ x สอง ใดๆในเซต A ถ้า x หนึ่ง น้อยกว่า x สอง แล้ว f x หนึ่ง จะมีค่ามากกว่า f x สอง ค่ะ แล้วก็มาถึงแบบฝึกหัดเพื่อเป็นการเพิ่มเติมทักษะความรู้ของนักเรียนนะคะ วันนี้ครูฝากไว้สองข้อเกี่ยวกับเรื่องในคลิปนี้ค่ะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ